ดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Tabutúún อ่านอย่างนี้กัน เป็นประเภท ประเภท ดิน กินเนื้อ เป็น tier ห้าด้วย เป็น แล้วก็มีเลือดทั้งหมด เจ็ดพัน damage สามร้อยเจ็ดสิบ stamina เจ็ดสิบ เวลาเดินเติบโตเท่านี้เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ walk speed เท่านี้ เท่านี้ อ่า แล้วก็ Passive Effect ก็จะมี Defense Injury หนึ่งจุดห้า Disease Attack ลบสาม อันนี้จะหมายความว่า เออ พอไปกัดคนอื่นที่มีคนโดนเชื้อโรค พอเราไปกัดเขาก็จะลบสามอะไรประมาณนี้ละมั้ง แล้วก็ block Poison สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bleed Attack สองจุดห้า Poison Attack ลบสามก็เหมือนกันกับอันนี้ แล้วก็ block Bleed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ block Injury สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กัดปีกหักด้วย แล้วก็มี Fortify หรือ Fortify เป็น skill ไว้ล้างสถานะ แล้วก็ Healing Hunter เป็น skill ไว้พอกัดคนอื่นแล้วจะเพิ่มเลือดให้คนอื่น แล้วก็ Curse Sigil เจ็ด ให้คนอื่นตาบอด อืม แบบนั้นแหละ โดดความเป็นมานะฮะ ไม่อ่าน แล้วเราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลยแบบตัวเท่านี้เลยนะ มีเลือดเจ็ดพันเท่านี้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 โอเค นี่ นี่เลือดเลือดเลือดอ่ะ งั้นไปเริ่มเล่นกันเลยชวบอ่ะ ก็มากันที่ตัวเต็มวัยเลย แล้วก็ใส่พัชชี่ด้วยเป็นแวมไพร์แบทพัชชี่กับสว่านพัชชี่ และตรงนู้น เพื่อน โดน โดนหยังอ่ะ โดน ตรงนู้น นั่นมันจระเข้ปราสาท มุมมองอาจจะแปลกๆหน่อยแล้วก็ มุมมองอาจจะแปลกๆหน่อยแล้วก็ เอ่อ ดูไม่ทั่วถึง และเพื่อนเราก็ตายณบัดนาว ไม่เอาเด้อ No ไม่สู้ ตัวนี้ค่อนข้างสตรองนะ แต่ถ้าเจอกับแบบนี้อาจจะสู้ไม่ค่อยไหว สตรอง ตัวนี้ค่อนข้างสตรอง สู้ไม่ไหวเนี่ย นี่มี Fortify หรือ Fortify ก็ Curse Sigil Healing Hunter Curse Sigil อืม อ่านได้หลายแบบไหม ซึ่งอายุยังไม่ครบ สองร้อย ปีที ยังไม่ครบ สองร้อย ปีที ซึ่ง ก็อย่างที่เห็นอะ ใส่พัชชี่แล้วลบไปเลย ลบ damage ลบ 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 ลบอะไร ลบ stamina regen มันลบ regen ไปเยอะมากเลยอะ Healing Hunter ก็จะเป็นแบบนี้ พอไปกัดคนอื่นก็ พอไปกัดคนอื่นก็จะเป็นแบบ จะขึ้นเลขขึ้นมา ปกติมันจะเป็นสี สีแดงใช่ไหม แต่ว่าพอกัดคนอื่นจะเป็นสีเขียว แล้วก็ Curse Sigil มันก็พอกดปุ๊บ แน่ มันจะทำให้คนที่โดนอันเนี้ย เปรียบเสมือนตาบอด ตาบอด แล้วก็ไอ้ Fortify อ่ะ เออ Fortify เดี๋ยวจะไปขอให้คนอื่นกัดดูหน่อยไหม ไม่ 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 ก็คือจะลบล้างสถานะที่เราเป็นอยู่ทั้งหมดเลย กดปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ กดปุ๊บ ก็รอคูลดาวน์ มันจะแบบลบล้างสถานะที่เราเป็นอยู่หมดเลย ตอนนี้มาดูท่าทางต่างๆดีกว่า ถ้าเดิน ก็จะเดินแบบปกติ ถ้าวิ่ง ก็จะวิ่ง แบบช้าๆหน่อย ไวขึ้นนิดหน่อย ถ้านั่ง นั่ง นั่งสายหาง หาวด้วย ต่อไปนอน ปากก็จะขมุบขมิบนิดหน่อย แล้วก็หางก็ขยับ ขยับนิดหน่อย ส่วนมันเรืองแสงอยู่แล้วตอนกลางคืนตรงนี้ ครบสองร้อยปีแล้ว ขอทำอะไรก่อนแป๊บนึงนะ ไม่โฟกัสเลยอะ ไม่โฟกัสเลย โอเคนะ เพื่อนเรากลับมาแล้ว ในสภาพ แต่เพื่อนเราก็หายไปแล้ว อืม ต่อไปถึงท่าไหนแล้วนะ เออ ถึงท่านอน อืม ตอนเดินก็ปากขมุกขมิบเหมือนกัน ตอนวิ่ง ก็ขมุกขมิบเหมือนกัน แต่จะช้าหน่อย ต่อไปท่า อ่ะ นี่จะ นี่ พอติด Frostbite เป็นสถานะนู่นนี่นั่น เช่น Frostbite พอกด Fortify ปุ๊บ หายไปเลย นี่ แล้วก็น้ำหนักเมื่อกี้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็น Grow Time ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าจะบูสต์แต่ละตัวปกติอยู่แล้ว ต่อไปเป็นท่าข่มขู่ ก็จะทำอย่างนี้ อย่างนี้ กระตึบอย่างนี้ อย่างนี้ นี้ ต่อไปท่าหวาดกลัว ก็จะเอาเอ่อเท้ามาบังหน้า มืดอะ มองไม่เห็นอะ รู้งี้ใส่ ใส่อะไรนะ ใส่ปัชชีนกคู่ก่อน ถ้ากินน้ำก็จะย่อตัวไปกินน้ำ หวังว่าทุกคนจะเห็น ต่อไป ตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อด้วย ที่จริงก็บอกไปแล้วหรือเปล่านะ อืม บอกไปแล้ว เป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่ง เราจะหาเนื้อกิน สังเกตว่าจะเห็น เอ่อ จระเข้แห่งแม่น้ำไนล์อยู่ตรงนั้นแล้วก็หายไป เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะได้รีวิวเจ้าตัวที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ซึ่งหายไปแล้ว ถ้า ถ้ากินก็จะ ก็จะกินแบบเมื่อกี้นะ อืม ต้องรีวิวอะไร ตอนอายุสองร้อยปีนะ ก็จะมีเลือดเจ็ดพัน เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด เท่านี้เท่านี้ แล้วเท่านี้เท่านี้ ส่วนอันนี้ ใส่พัชชี่ มาแล้วดูไม่ได้ เยี่ยมเลย อืม ส่วนวิธีการได้รับเจ้าตัวนี้นะ ก็คือจะได้รับทาง เนี่ย จะมีตรงนี้ กด นี่ ในหน้าเมนูก็จะมีเหมือนกันที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็กดเข้าไป แล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้ก็จะมีนี่ ให้ตามหา อันนี้ ให้ตามหา เรียกว่ายัง ให้ตามหาโทเค็น มันก็จะมีบอกใน system บอกใน system หรือบอกมาตรง ตรงกลางหัวตรงเนี้ย ในหน้าเมนูก็บอกเหมือนกัน ว่าไอ้เจ้า เจ้าอันเนี้ย อันเนี้ยมันอยู่ที่ไหน ให้เราไปเก็บและตามหา แล้วก็เอามาสุ่มได้เลยตรงนี้ อืม ไม่ต้องใช้เห็ด จะใช้แต่โทเค็น แล้วก็จะได้เจ้าตัวพวกนี้ ตัวนี้ก็จะมีโอกาสได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้ยากสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยากสุดเลย แล้วโทเค็นเราต้อง แล้วถ้าเราอยากมาซื้อเพิ่มอีก แล้วก็เราจะอาจจะมาซื้อของในไอเทม แล้วก็ต้องตามหาโทเค็น ให้ ให้ครบตามที่มันกำหนดด้วย ถ้าอยากซื้อ อันนี้ครบตามกำหนดแล้วก็ซื้อได้ อืม อันนี้ได้มาแล้ว ตัวนี้ได้ยากที่สุดเลย เจ้าทาบูรู อ๋อ เดี๋ยวต้องลืมเลย ลืมลืมเลย ต้องกลับไปที่หน้าเมนูก่อน อืม เดี๋ยวเอาอันนี้ออกด้วย อ่ะ สำหรับเพศผู้จะมี จะมีดอก ดอกแบบนี้อยู่บนหัว อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเป็นเพศเมีย เพศเมียจะเป็นแบบนี้ นี่จะมีขนออกมาจากตรง ตรงแขนตรงขาตรงเนี้ย เนี่ย ทีโพส นี่ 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 เห็นไหม แต่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะ นี่ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะหายไป มันจะมีตรงนี้มาแทน เดี๋ยวไปดูค่า status ตอนอายุครบสองร้อยปีดีกว่า พออายุครบสองร้อยปี นี่ Tabutúún เป็นสัตว์ภาคพื้นดิน กินเนื้อ tier ห้า เพศเมีย มี mutation trait ด้วย เออ ก็ได้มานะ เป็น Healing Hunter บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อืม สำหรับวันนี้ อาจจะจบไว้เพียงเท่านี้นะ แต่ก็มาดูโมเดลเต็มๆก่อน สำหรับเพศเมียนะ อ่า ก่อนจบคลิปมาดูโมเดลเต็มๆก่อน เฮ้ย นี่ นี่ เดี๋ยวก่อน ต้องนี่หน่อย กดล็อก นี่ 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 สำหรับตัวเมีย ตัวเมีย โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ งั้นก็ บ๊ายบาย